ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ ด้วยแผงโซล่าเซลล์นะครับ2แผงนะครับแผงหนึ่งนะครับเซลล์นะครับแผงละ410 วัตต์2แผงนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ นี่ ซื้อมานะครับ2นิ้วนะครับ910 วัตต์นะครับเป็นปั๊ม DC นะครับ ของ MTech นะครับ อันนี้ผมจะต่อ อนุกรมนะครับ2แผงก็คือบวกลบเข้ากันนะครับ การต่ออนุกรมจะเพิ่มโวลต์นะครับ อันนี้ผมจะต่ออนุกรมนะครับ ต่อแบบขนานก็คือจะเพิ่มกระแสนะครับหรือเพิ่มแอมป์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ ต่อปั๊มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อท่อก่อน นี่ท่อครับ ท่อ ดูดน้ำ ตรงนี้ต้องมีนะครับของโซลาร์เซลล์ต้องมี กองดักน้ำนะครับตรงนี้เป็นหัวกะโหลก ตัวนี้สำคัญนะครับกันน้ำ ไหลกลับกรณีที่ว่าแดดมันน้อยนะครับ เราต้องใช้นะครับ เวลาแดดน้อยน้ำไม่ไหลปุ๊บ น้ำจะไม่ตีกลับนะครับหนึ่งปั๊ม โอเคแล้วก็ ส่วนสายนี่ครับเข้ามา สายแดงสายบวกนะครับผมต่อผิดนะครับปั๊มพังนะครับ ครับอันนี้ผมก็ได้ทำการต่อเสร็จแล้วนะครับ ปั๊มก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ เทปพันกาวเอาแค่ชั่วคราวก่อนนะครับอันนี้เป็นทางออกนะครับ อันนี้เป็นทางน้ำเข้าเป็นท่อ2นิ้ว ผมใช้ขี้โคลนโปะนะครับเพราะว่า ตรงข้อต่อผมไม่ได้ทากาวผมไว้สำหรับถอดเข้าถอดออกนะครับ ง่ายนะครับใช้ดินโปะผ้า เอายางใน รถนะครับรัดข้างในแล้วก็ เอาโคลนโปะอีกทีนึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะครับลองไป เปิดสวิตช์ปั๊มกันเลย นะครับ ลองเทสดูก่อน โอเค ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ ปึ๊บ โอ้ผมยังไม่ได้ กรอกน้ำเลย ต้องกรอกน้ำก่อน ลืมกรอกน้ำ ต้องกรอกน้ำปั๊มก่อนครับ นะครับนี่ครับกรอกน้ำ ต้องกรอกน้ำทุกครั้งนะครับไม่กรอกน้ำ ปั๊มอาจจะไหม้ได้นะครับ โอเค เปิดสวิตช์ได้เลย แดดช่วงนี้ก็ ประมาณ บ่าย 2นะครับ แต่ไม่มีแดดแล้วครับ เปิดแล้ว ไม่มีแดดออกไหมครับ เครื่องไม่ดังเลย โอ้ยลืมแกะกระดาษออก เดี๋ยวนะ ลืมแกะกระดาษแผงออก สี่มุมเลยลืมแกะ แกะก่อนครับ อ้าวน้ำออกแล้วครับ นี่ครับน้ำออกแล้ว นี่ครับ ออกแรงไหม เดี๋ยวผมจะต่อเป็นข้อต่อนิ้วครึ่งนะครับต่อลงไปในนาข้าวเนี่ยครับ